เคยไหม นั่งจ้องกราฟแทบทั้งวัน หัวใจเต้นระรัวเหมือนกลองชุด แล้วสุดท้าย เจ็บจี๊ด ถามตัวเองดัง ๆ เลยว่า เนี่ยเราเล่นเกม หรือเกมเล่นเรากันแน่ การเทรดมันก็เหมือนเกม เกมที่เดิมพันด้วยเงินจริง ความกลัว ความโลภมันวนเวียนอยู่ในหัวเราตลอดเวลา ใช่ไหมล่ะ กลัวว่าจะพลาด กลัวว่าจะเสีย กลัวไปหมดทุกอย่าง แล้วไอ้ความกลัวนี่แหละ ตัวดีเลย มันทำให้เราตัดสินใจพลาด ซื้อตอนแพง ขายตอนถูก วนลูปนรกชัดๆ เคยได้ยินไหม Cut your losses short, let your profits run ดูเหมือนจะง่าย แต่พอเอาเข้าจริง ทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้ เพราะอีโก้ไง อีโก้ของเรามันบอกว่า ไม่ ฉันไม่ผิด เดี๋ยวราคามันก็กลับมา แล้วสุดท้ายพอร์ตระเบิด เหมือนภูเขาน้ำแข็งเลยเนาะ สิ่งที่เราเห็นมันแค่ยอด แต่ใต้ผิวน้ำมันคือจิตใจของเราล้วนๆ ความอดทนวินัยการควบคุมอารมณ์ สิ่งเหล่านี้แหละที่จะพาเราไปสู่ชัยชนะ จิตวิทยาการเทรด มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ มันคือการแฮ็กสมองตัวเอง รู้จักตัวเองให้ดี เข้าใจอารมณ์ตัวเอง แล้วใช้มันให้เป็นประโยชน์ อย่าให้ความกลัวมาครอบงำ อย่าให้ความโลภมาบงการ หายใจลึกๆ มองกราฟด้วยสติ วางแผนแล้วลงมือทำ จำไว้ว่าการเทรดมันคือมาราธอน ไม่ใช่สปรินต์ อย่าใจร้อน อย่ารีบร้อน ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆพัฒนา แล้ววันหนึ่ง คุณจะเก่งขึ้นอย่างแน่นอน จำคำนี้ไว้เลย ชนะใจตัวเอง ชนะทุกตลาด นี่คือวลีเด็ดที่อยากให้ทุกคนเอาไปใช้ แล้วคุณจะรู้ว่าการเทรดมันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือการพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นด้วย ถ้าคุณอยากจะเก่งขึ้น อยากจะเข้าใจเรื่องจิตวิทยาการเทรดให้มากขึ้น ลองคอมเมนต์มาคุยกัน อยากรู้เรื่องอะไร อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร บอกมาได้เลย เพราะเป้าหมายของผมคือ ช่วยให้ทุกคนเทรดอย่างฉลาด และมีความสุข